ครับ
สวัสดีครับผมปอนซีไต้นะครับ
ไฟต์นี้โปรซ้อมมากี่วัน
สมสามานีครับ
ซ้อมอยู่ที่
ไข่ซีไต้นะครับ
เชียงใหม่
ครับผม
ที่เดิมเลยเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั่งครับ
มียิกโซมีนวปยักมีกัปตันทีมมีไฟทองคำด้วยครับ
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้โปรอายุเท่าไหร่แล้ว
เป็น21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่บูครับ
วันนี้โปรต้องมาเจอใครเนี่ยโตโต้
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
และดูยังโตโต้มวยสไตล์อะไร
ไม่พี่มูไม่ใช่ครับ
วันนี้มาเจอโตโต้วางเกมวางแผนไงดี
ครับ ดาอย่าบอมกว่าที่ดีกว่าครับ
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าบนเวทีเนาะล่าสุดโปรต่อยที่ไหนมา
ครับผม ที่สนามดอนม่วงครับ
สถานอากาศ
ใช่
เป็นไงเป็นยังไง
ครับ เป็นนาดองไปคะแนน
แพ้คะแนนเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
124ครับ
124วันนี้ต่อย125เนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
นี่ พอดีครับ
พอดีเลยผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะ
วันนี้ชนะครับ
วินนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
รอ4-5โลครับ
เสียโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณ เกิน20ครั้งแล้ว
โปรคนประเทศ
สเปนครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็วันนี้ครับฝากเชียร์ทุกคนในเชียงใหม่ก็ให้ความปลอดภัยน้ำท่วมครับแล้วก็สู้ๆเชียงใหม่ครับ
วันนี้ขอโชคดีนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเค
ครับ